เอาละครับ กลับมาอยู่กับ Overwatch กันอีกครั้งนะครับ เราเป็นฝั่งบุกครับ วันนี้อยู่กับ maya นะครับ น้องพลอยนะครับ แล้วก็ gongza แปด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 นะครับ แล้วก็ Uke นะครับผม
แปดเยอะจัง
แปดเยอะไปปะ
แปดเยอะมาก
<laughs> แล้วก็น้องฟิล์ม ฮัลโหล ขอเสียงหน่อย มีใครมีชีวิตอยู่บ้าง ฮัลโหล
สวัสดี
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดี
ฮัลโหล
เออ
สวัสดี
ฮัลโหล
ก็คือหลังจากที่เราแพ้ยับกันมาหลายตานะ วันนี้ผมไม่อยากพูดความจริงนะ แต่ก็ต้องพูด
เก่ง
<laughs> รอบนี้
แล้วเราก็เราก็
มาก
ต้องชนะให้ได้ครับ
จะแพ้ค่ะ
ใช่
ใช่ เรื่องมันก็มีแค่นี้ ไปลุยกันเลย
เสียใจลิงตีละครั้งไม่ได้
โอ้ย
ลิงตีละครั้ง
มันต้องมันต้องดูตูดไว้แนวผมอะมันต้องมีการ
การดูตูดไหนไหนเอาตูดมาดู
ตูดด้วย นี่ครับมันต้องทำไมตูดมันไม่ค่อยแน่นเลยวะ
ไหนไหนพลอยพลอยขอดูตูดหน่อย
ฉันรู้ว่านายชอบตูดลิง
เฮ้ยไม่เอา
ดูตูดเหรอได้เลย
นี่ดูตูดลิงเนี่ยนะตูดงอน
เฮ้ยมีหางด้วยดูดิ
ไหนตูดไหนตูดงอน
อู้
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นไงงอนไหม
หางขยับได้ด้วยดูดิ
ขอกลางปีกหน่อย
ไหน ไหน จะเอาหน้าแทรกเข้าไปเข้าไปในตูด
<laughs> ทุเรศ
What the fuck โอ้โห
แต่ละคน
เอ้ยทำไมมีปีกด้วยวะ
เท่ไงเออฉันบินได้นะเว้ย
เดินเข้าไปที่ อุ้ยเอาทะลุอ้าวนี่มันทะลุตูด
ตอนนี้เรากำลังเก็บเงินซื้อชุดของเมอร์ซี่เนี่ยค่ะ ขาดอยู่เจ็ด
เฮียทะลุ
ใช่
สิบบาท
ทะลุเฉย
คอยเก็บแต่เมอร์ซี่ เล่นแล้วมันสนุก
คืออยากได้ของเมอร์ซี่มาก แต่มันให้แบบมันให้แต่ intro กับสเปรย์มา
intro โอเคนะ
intro ด้วย
intro แบบไหนอะ maya
เออ Guardian นะคะที่แบบพุ่งไปฮิวอ่ะ
อ๋อ
อืม
เออเออเออ
ไปอุ้ยเฮียแม็กคี
ดีว่า เรามาจี้ช็อตให้จ้า
ขวามี ขวามีลูซิโอ เอ้ย
แม็กคีแม่งยืนแบบโอเคมึงมานะโป๊ะ
โอ้ย
ปังปัง ไอสัตว์แม็กคี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยตัวไหนวะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย แบบว่าสับสนมากเลยไปทางไหนดีโอ้โหข้างบนมี sniper ค่ะทางซ้ายมือ
เราใกล้ตายแล้วใกล้ตายถอยก่อนถอยก่อน
ประเด็นคือโล่นี่หมุนแบบ สามร้อยหกสิบองศา
ฮันโซยิงหัว
ย้อนเวลากลับไปอยู่ตรงที่เก่า
คิตตี้เอา
เมื่อกี้ฝั่งนู้นแม่งพลิ้วอ่ะ
ดันไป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 
ดันค่ะดันดันค่ะ
โอ้ยสไนเฮียอะไรยะยะ
ยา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 
โอ้กูตายก็ได้ไอสัตว์
มันใกล้ตายมันใกล้ตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีกฝ่าย
เฮีย จะตั้งชื่อพาร์ทว่าแม็กคีพ่อมึงตาย สัตว์ แค้น
โอเคหุ่นใกล้พังหุ่นใกล้พัง หุ่นพังหุ่นพังหุ่นพังดีว่ากระโดดมาแล้ว
เรียบร้อยค่ะ สวย
สไนยังยิงอยู่นะสไนยังยิงอยู่นะ
อยู่อะไรเราอยู่หลังป้อม
ไปข้างบนข้างบน
ดีว่าดีว่าตายไหม
เขาเออไอ้บ้า
ตายแล้วตายแล้วดีว่าตายแล้ว
ปา
เราใส่ล่อไว้เราใส่ล่อไว้ค่ะ
อืม
โอ้ยโดนดูด
ใครดูดใครดูดใครดูด
เมื่อกี้เราใส่ล่อ
โอ้โห
อยู่โล่อยู่กลางโล่อยู่
ไว้แล้ว
แม่งเอ้ยฮันโซยิง
มาถอยนึงมาถอยนึงเลื่อนไม่มีเลื่อนไม่มีถอยปั๊บ
โอ้นี่นี่มัน
ฮันโซแม่นสัตว์
ฉาก Play of the Game ชัด
โอ้ยมันยังอยู่ข้างบนอยู่เลยอ่ะ
เออสุดๆไปเลย
แต่เกนจิช่วยเป็นรถ support ได้ไหมคะรวมแบบพวกแนวหลังอย่างนั้นเนี่ย
มันใส่สโคปแดงอะนะทนายอ่ะ
อย่างไอ้ sniper อะ
ปึ๊บ
ๆโอ้โห
ปึ๊บ
เพราะว่าถ้าเป็นเกนจิมันล้วง snipe ง่าย
เป็นจีมันมันปีนเข้าไปหาสไนได้อ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
คือคือแบบพุ่งเข้าไปปุ๊บกดคลิกซ้ายรัวๆพุ่งแล้วก็วีเลยค่ะ
มีตัวอยู่มีตัวอยู่โอ
ทนายมันมีวอลแฮก้
กำลังขึ้นไปหาสไนอยู่ตอนนี้
เจ๊
อีเหี้ยเอ้ยมึง
โอ้เออเออเออ
เออ
อ้าวกล้องสวัสดีเพื่อนสตันแล้วยิง
ไปไหนแล้ววะ โอ้
พยายามแบบก่อกวนอีกฝ่ายไว้อะ
แล้วกลิ้งแล้วยิง
โดนอะไรยิงวะ
มีอันตินะ
ใหม่
หรือไม่ก็หา Reaper มาตบแทงอีกฝ่ายอะ ไฮนูนไฮนูนบนไฮนูนบนหลบก่อนหลบก่อน
โอ้ไฮนูนไฮนูน
กำแพงที่รัก
โอ้ my god
ทำไมเธอไม่เข้าใจฉันเลย
ทำไมเธอไม่เข้าใจกัน โอ้ my god
ทนายข้างหลังอะทนายข้างหลังทนายข้างหลังทนายข้างหลัง
สไนตายสไนตาย
เรียบร้อยค่ะทนายเหรอ
มาเราตบมันฟิวแกมาตบกูมาเฮีย
ไม่เอากูมึงจูดอะไรกันขนาดนั้นเล่า
พ่อเป็นนักสูตรสัตว์ตาย
เฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
มันตายมัน
ตาย
ข้างหลังข้างหลัง
ตายมันตาย แม่คีแม่แม่คีหลังแม่คีหลัง
มาคีมาคีมาคี โอ้
แหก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 
อุ้ย ตัวอะไรวะตัวอะไรยิงวะ อ๋อดีว่าดีว่าดีว่าพ่อมึงดิ
ดันรถกันสักคนด้วยครับ
ดันอยู่ครับดันอยู่พี่มาคีมาคี
แม่คีตายแม่คีตาย
สวยสวยสวยดันดันดัน
อีกฝ่าย Reaper มา Reaper มาลงกันลงกัน
ดัน ดัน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 
ลักกี้ลักกี้ลักกี้เอ้ย Reaper Reaper Reaper
ตาย
ตายมันเลย Reaper ตาย Reaper ตาย
ตายค่ะ
Reaper ตาย
ดันไปดันไปดันไป ผมไปล้วงให้
ข้างในมีสไน
ไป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 ล้วงกัน
ขวา
มาเราโดดหา snipe ให้ค่ะ มา
โอ้โห
เรามาจี้ไฟฟ้าให้ ชอบส่องเหรอเรียบร้อย
เอ้ยลูซิโอลูซิโอที่รถค่ะ
อืม
ลูซิโอเกือบตายแล้ว
อันนี้เราเราส่องนี่ว่าอะ เราตายอะ
สวยครับ
เดี๋ยวผมผมผมขึ้นบนผมขึ้นบน ข้างบนมีตัวปะ
ข้างบนเป็นแต่ดีว่าอะไร sniper
แม็กคีแม็กคีแม็กคี
เพิ่งเกิด
โอ้
โอ้ฟ้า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 
ตาย
โอ้โหระเบิดแบบนี้
สวย อ้าว เอาที่คุณนึกว่าพวกมันคุณนึกว่าพวกเรา
หลบหลังรถก็รอดนะเป้หลบหลังเสายังรอดเลย
เต็มเต็มหลังเลยอีกเมตรเดียวเมตรเดียวเมตรเดียว
โอ้ย drop the beat drop the beat
โบะสไนตายสไนตาย
สามสิบเซนสามสิบเซน
มา
อันนี้กูมีขาปะเนี่ย
เราซื้อแกวล่อมาแล้ว
ตาย
คลานเอามือคลาน
เราข้างแล้วตอนนี้
เก้าเซนแล้วเก้า
ตาย
เอาจริง
เซน
เฮ้ยไฮนูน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 
ไฮนูตรงไหนวะออกข้างบน
ไฮนูแรงหูมืดขนาดนี้หลอกหลอก
ไฮนูตายไฮนูตายเรามาชาดีว่าแล้ว
อีสายย่ามาอีก
ว้าย
มันดูดมันดูด
อืม
ดีว่าตายดีว่าตาย
เก้าเมตรเก้าเก้าเซนเก้าเซน
แม่ หลังหลังหลังริปเปอร์
ได้แล้ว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 
สไนมาสไนมา
แม่งใส่เกาะให้มันยิงไม่เข้า
โอ้
โอ้
เฮ้ย
ขอบคุณสำหรับชุบค่ะ
โห play of the game ว่ะ
ชุบสวยชุบสวย
เหนื่อยสัตว์
โอ้ยขนลุกเลย
รู้สึกเหนื่อย
เลื่อนไม่ไหว มาเมดแรงเกิน
แบบทั้งทีมอ่ะ
โหสไนแม่งแม่นมากอะ
โอ้โหยังไม่ตายเนี่ยใจยาก
ข้างหลัง
ที่มึงจะ โอ้โห
โอ้ยิงไม่โดน snipe มันเลย
พอจะบอกตำแหน่ง snipe ได้ไหมคะเผื่อเราจะกระโดดไปหา
โอ้โห
โอ้เยอะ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 ตรงรถ
บ้าไหมวะ
มันอยู่ตรงทางทางถนนเลยครับ
เยอะเกิน
เดี๋ยวจะพยายามมองหาก่อนแล้วกันนะ
โอ้โห
โอ้ย รู้สึกเป็นเกมที่ตึงมาก
ขอฮิวนิดนึงได้ไหมเอ่ย
อู้สไนอยู่ข้างบนครับอือหือ
อีกไรเกรงใจแม่กูด้วยหมวย
ยิงอะไรเกรงใจเวลกูด้วย
โอ้ยทนายเฉียวหัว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 
เราเห็นมาแล้วเราเห็นมาแล้ว มันโดดลงมาแล้วมันโดดลงมาแล้ว
โอ้โหนี่มันโดมศัตรูชัดๆเลย
ยิงอะไร เหี้ยอะไรเนี่ย
ผมแม่งมาไล่ยิงเลยอะไอ้ <laughs> ใส่ยาแม่ง
เอ้ย
อีกแล้ว
อือหือ
พี่เป้หลัง
กูตายก็ได้ไอสัตว์
มีอันตีนะ
เราต้องการฮิวด่วน
โอ้ไฮนูนนี่หว่า
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมื่อกี้ไฮนูนเก็บไปได้สองตัว แต่โดนสวนสองตัวเหมือนกันก็เลยทำอะไรไม่ได้ค่าเท่ากัน
พอจะพูด damage เรานิดหนึ่งได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่มีใครเก็บสายยาเลยอะ
ช่วยหน่อยเลนเลนเจนี่เลนเจนี่
ดัน
ข้าง
ขอ
แม่ง
หลังอะสายยา
ฮิวขอฮิว
อ้าอ้า
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โหไอ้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 นี่มัน
เหี้ยเหี้ยนี่ ถึกจังไว้สัตว์
หลับไปแล้ว
เฮ้ย
ขอฮิวขอฮิวขอฮิว
ดันไปดันไป
ได้
เฮ้ยสไนว่ะ
โดนสตาร์ท
เฮ้ยสไนสไนแม่งยิงสนุกเลย
ข้างในอยู่ไหนวะ
สไนอยู่ข้างบนข้างบนไหนมัน
ผักอ่ะ
โอ้สไนนั่นไงอืมเห็นละ แม่งยืนแบบ
เรากำลังยุ่งกับแม็กคีเนี่ย
โหโดนลูซิโอล้วงเอ้ยโดนสไนยิง
แม่งยืนยิงแบบสบายๆเลยอะ ไอ้เชี่ยมัน
แม็กคีแม็กคี
มีใครเล่นเกนจิเป็นบ้างอ่ะ
มึงเก่งไปเปล่าวะ
เราอยากจะเล่นนะคะแต่ว่า เราเล่นไม่เป็นจริงๆเทียบกับพี่ไก่เขา
โอ้โหสไนอีกแล้ว พ่อมึงตายเหรอสไน
ไหนแม่งอยู่บนนู่นเลย
เออแม่งยืนยิงแบบสบายเลยคือไม่มีใครยิงมันโดนเลย
ที่เราต้องกระโดดไปหามันอ่ะ
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้ว
โอ้โ
โอ
ไม่หลบเอ้ย
หไฮนูน้เต็มหน้
ไฮโอ้
ไม่ทันจริงเหรอ
า
สามตัว
แต่ตอนนี้เราขับซาย่าไปแล้วค่ะ
อ๋อ
เรียบร้อย
ดันดันดัน
ดันดันสไนไปแล้วเหรอ
ดันเร็วดันเร็วตายหมดแล้ว
สไนไปก็ดันครับกลัวชิบหายเลย
โอเคซาย่าตายอ่ะ
ไม่เคยรู้สึก
เรากระโจนแบบสุดชีวิตแล้ว
เอ
ไม่รู้สึกกลัวไม่เคยรู้สึกกลัวสไนขนาดนี้มาก่อน
ดันไปให้สุด
กูนั่งแหละนั่ง
ตอนไหนมาเร็ว
อุ้ยสไนมาจับ
อยู่ไหนเราจะกระโจนไปหามันเอง
เดี๋ยวเราไปอ้อมให้เดี๋ยวเรา
คืออยากจะกระโจนไปหามันมากอ่ะแต่หาตัวมันยาก
ดันไป ดันไปดันไป เดี๋ยวผมว่าอ้อมให้ สวยสวย
คุมมาได้ป้าจะขึ้นไปไฮนูน
ยี่สไนไม่ตาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อุ้ยมันไอ้นี่ว่ะมัน
ว่าไงวะเนี่ยฮะ
ถึงปะวะถึงปะวะ
ไปไหนดีเนี่ย
โอ้โหผมไปไหนดีวะเนี่ย
ชีวิต เอาเร็วเอาเร็วเอ้ย บินตามทุกคนอ่ะ
อืม
ทัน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 สตาร์ทแล้ว
ทันทันดันดันไปดันไป ตายไปสัตว์
อุ้ยโอ้โหเติมนิดเติมนิดเติมนิด
เนื้อผาพ่อมึงอะโอ้ยเหี้ยอย่างงี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อู
มาได้เลยแถวนี้
้ ได้อะไรแถวนี้ไอ้สัตว์
อีบ้าหืม แถวนี้ไม่มีหญ้ารู้ไหม
ได้เต็มโล่เลยยังไม่มีหญ้าไม่ต้องมาได้
โอ้ย
โอ้ยไฮ
มันมันดูเราแล้วค่ะมันโดนแต่เราแล้วมันเห็นแต่เรา
ไฮนูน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 
โดนแต่เราโดนแต่เราค่ะเมื่อกี้เราไปบล็อกตัวไว้อยู่
สายยะตายสายยะตาย
ยังไง
ตายตายตาย
แม็กกี้ตาย
ตาย คุณพังอีกคุณพัง
เอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังลูซิโอ
เลปเปอร์เลปเปอร์
ไปหาใครดีเนี่ย รู้สึกสับสนกับชีวิตเหลือเกินค่ะตอนนี้
โอ้ย มันมาถึงจุดยากจุดเย็นยังวะ
เรากำลังไปค่ะ
ขอบินโอ้โหขอบินไม่ได้ได้เดี๋ยวไม่ได้เฮ้ยอีกโหอีกหนึ่งเมตรเองอะ
อ๋อดากอนมีคำแล้ว
ต้องมีคนเหยียบรถต้องมีคนเหยียบรถ
เหยียบอยู่ตลอดพี่ผมเหยียบอยู่ตลอดไอ้ที่เทเซอร์มาเทเซอร์มาเทเซอร์มา
มาใกล้ตายตอนนี้ใกล้ตาย
เดินไกลเลย
โอ้
สแกนสีอะไรได้ไหม
ไอ้ผมรอบด้านเลยอะ
โอ้
นิดเดียว
โอ้
ไม
อีก่เมตรนึง
ยา
เยี่ยม
อยู่
โอ้ โคตรเหนื่อย
เฮ้ยแต่เราเล่นกันโหดแล้วนะเว้ยถือว่าโอเคไม่หัวร้อน
แล้วดูท่ามึง
มาครับเรามาล้างตาอีกตา
โอ้เนปาล้
โอ
โหด่านยากกันด้วย
โอ้โห
นาพาลนาพราว
ต้องต้องเล่นตัวที่ผักผักเยอะ
อืมเดี๋ยวผมเล่นผลไม้เองพี่
ดีดอะ
ได้เลยอย่าลืมเล่นอะไรที่มีคอลลาเจนด้วยนะจะได้ครบ
โอ้
โอเคเลย
โอ้ชีวิต
นี่เล่นตัวนี้เลย
นักผักทีเฮดเลยนะ
นักผัก ที เอช
ด่านนี้เมื่อวานพี่กับ maya โดนอะไรรู้ปะ
เป็นคนรักสุขภาพไง
โดนอะไรครับ
ยืนยืนยึดกันอยู่เว้ยเจอฟาราบินมาแล้วกด E ปุ้งกระเด็นตกสามตัว
ปุ่ง สบายใจพักผ่อนหย่อนใจ
อยู่ๆก็ได้ลงไปเที่ยวข้างล่างเฉยเลย
ใช้ชีวิตข้างล่าง
ไปฮะ
นี่อยู่ในช่วงคนคนอวด
ผู้ชม
skin ครับ
เจสนี่มันปลาฉลามนี่หว่า
กดไลค์กดไลค์ เย่ อาหารหมามาอีกแล้ว
ว้าย
ไม่เราต้องยิงเราต้องยิงพื้นเป็นวงกลมไว้แล้วพื้นก็จะแตกแล้วตกไปข้างล่าง
ใช่เหรอพี่
<laughs> เอ๊ดู เหมือนในหนังแอคชั่นไง
อืม มันจะล่วงไหมพี่ แม่ ไปครับ
กูจะกดตั้งป้อมหาป้าเลยวะ
ตื้อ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 
จู
โอเค โอ้ ตายหนึ่ง หัวอะไรสัตว์ จะเอาเหรอจะเอาเหรอน้อง สวัสดีน้อง อืมฮานโซโล
เข้ามาข้างในแล้ว
ฮานโซโล
มันเข้ามาข้างในแล้ว
ฮานโซโล
มันเดินมาเจอพอดี
อย่าคิดอย่าคิดว่ากูยิงไม่โดนใช่กูยิงไม่โดนเอาแต่มึงตายมึงตายไป
อือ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 
รีโหลด ตายอีกหนึ่ง ไงละมึง
เออมีลิงกับนั่นมากับฟาร่ามาซ้ายอะ ที่ว่าเพิ่งฆ่านั่นไป
สวัสดีอืม โอ้ยกระสุนหมดกูฮิวก่อน
ยิงช่วยแล้วครับ
ฮิวโชว์เลยฮิวโชว์
มี สามตัวซ้ายสามตัวด้านซ้ายค่ะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ใครลงรูเล็กมาข้างหลังบอกด้วยนะ
ได้ได้
มากันสี่ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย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 แล้วนั่นน่ะ ไปเลยลิง ไปเลยนะ
อืมฮีโร่โอ้ยเฮียตายเลย แม่งเอ้ยลุงนี้กดฮิวดีกว่า สวยสวยสวยผมได้
ขวาขวาขวา
แม็กคีได้ติดแล้วนะ
เฮ้ยหลัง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 
อ่ะ อุ้ย
โอ้ย
ลุกเลย
ไม่กูโดนคนเดียวเนี่ย
โป๊ะโป๊ะอ๋อ
แม็กกี้จะตายแล้ว
กำลังดันไปกำลังดันไป
นี่สัตว์ฮันโซตกเอาไม่ตกไอสัตว์เกาะขึ้นได้
เอ้า เอ้าไอ้บ้าหรือว่าตก
no ลงไปเลยมึงลงไปเลยมึงลงไปเที่ยวเลย
วิ่งเข้าวิ่งออก อุ้ยโอ้โหเต็มเต็มตีนเลย
ลงไปเที่ยว
เกือบโดนหรอก
โอ้มึงยังมี โอ้โห นี่กูต้องเจออะไรกูฮิวโชว์เลยกูฮิวโชว์มึงตายก็ได้อ่ะมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากูเลยมึงฆ่ากู ฮีโร่ สวัสดีอืม
จึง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 
เฮ้ยเหี้ยมันมี
ลิง
จึงจึงจึง
ลูซิโอมันมีลูซิโอสองตัวเฮ้ยถึงว่าทำไมผมรู้สึกโดน
จึงจึง
โอ้ นี่กูโดนลูซิโอต่อยตายเนี่ยผมจะร้องไห้
เดี๋ยวว่าโดนเมอร์ซี่ยิงตายนะ
แต่ลูซิโอมันไม่ได้ยิงนี่มันต่อยมันเดินต่อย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 ไอสัตว์ควยมันเล่นมวยปั้มอยู่อะ ดับเบิลบี
ไปเลยไปเลยเออ
เอา อยู่ดีมันกระโดด
จอบเดอะบีโดนกูยิงสองนัดตายอ่ะ
อ๋อออกตายเฉย สวยงาม อ่ะมีเสียงร่วง
เสียงเหมือนใครตก
<laughs> มีเสียงร่วง
แล้วเมื่อกี้แม่งเกาะอยู่จนกระทั่งตกไป
เฮ้ยมันมันไปเข้ามันไปเข้าทางมัน
ลิงซ้ายลิงซ้ายลิงซ้าย
มันอ้อมไปแล้วอ้อมไปแล้ว
หลังค่ะหลังหลังหลัง
อือฮึ
เฮ้ยลิงลิงลิงมา
อืมอืม
ตาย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 แล้วตายแล้วตาย
ไปหวัดดีบิลลิงไปเลย ไปเที่ยว อืม สวย สวยงาม
อู้เย้
อ้าว
เล่นตัวนี้โอ๊ย what the fuck เฮ้ยโอ้โหยังขึ้นมาได้
Reload อืม โอ้โดดไม่ถึง reload อืม
ขึ้นมาไงของมันวะ
มาแล้วขวา
เฮ้ยล่วงเอาล่วงเฉย
ไม่ไม่เราเกือบตกเหว
โอ้จะร้องไห้ ไม่หล่อเลยอะล่วงตอนนี้
โอ้ย เข้าไปเหยียบเร็ว
โอ้โหกูล่วงคนเดียวด้วยนะ
เอ้า what the fuck ทุกคนตายกันหมดเลยเหรอ
ผมล่วงกำลังไป โอเค นี่มันเป้นี่มันเป้ตั้งป้อม
ตั้งป้อมแบบหน้าด้านๆด้วยนะประเด็นอะ
เดอร์บี้
โอ้โหโอ้โหเกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้
เรารู้ว่าตาดีๆแบบนี้กูลืมกดอ่าน
เอาดิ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 โอ้ยกูล้อเล่นก็ได้
พลัง โอ้ย มาเป็นลำเลยเนี่ย
สวย
มังกร จงกลืนกินมังกรข้า
สวย โดดโดดมาหาพ่อมึงเหรอโดดมาหาพ่อมึงเหรอ อะไรอีกนะ
มาแล้วเอ้ยเฮียยังไม่อีกเหรอ
ฮะบินเหรอ บินเหรอมึงบินลงมาโดนกูตบ
โคตรสวยอ่ะ ไอ้เหี้ยช็อตเทปในเกมแต่เมื่อกี้
เย้ ยังยังไม่จบยังเหลืออีกตัว
โดดได้ไงวะเมื่อกี้
เอ้ยเหมือนเราเริ่มจูนกันได้แล้วว่ะแม่งเริ่มมันแล้ว
โดน โดนดึงเป็นนกกระจอกเลย
<laughs> บินเอาอาหารหมาอาหารหมาเร็วเร็วเร็ว
ไม่
นี่เนี่ย
ไอพี่มีเหมือนกับเป็นหมู
เอ้ยด่านนี้ด่านนี้ต้องเล่นผู้สีเฉาเว้ยโหด
น่ารัก ผู้สีเขียว
เดี๋ยวผู้สีเฉาให้
ผู้ชี้เฉา ผมเชื่อมั่นในน้องฉลาม ไม่น้องนะตัวขนาดนี้
ไปเลยเดี๋ยวสเก็ตน้ำแข็งให้ Let it go ร้องเพลงเอลซ่ากันด้วยเลี้ยวซ้ายนะเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยว ตึ๊ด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 อ่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะเลี้ยวซ้าย
ไปค่ะ
เลี้ยวซ้าย พี่เราขี่หลังไปหน่อยพี่พี่วิ่งเร็วมาก นี่เดินแบบโคตรเต่า สวัสดีเอาคุณดึงเลนฮาร์ดมาทำไมก็ได้นะ reload
แยกไฟ
เลนฮาร์ดจะตายแล้ว สวย
ซีโอจะตายแล้ว เออ
ตายแล้วตายแล้วเซียวตายแล้ว
บินอีกแล้ว พ่อเป็นนักบินไหนสัตว์
เขื่อนยังวะ
พี่กองเก็บกดมาจากไหนเนี่ย
เราพยายามจะไล่กินอีกฝ่ายนะให้มันเข้ามาลำบากมีป้อมปืนมีป้อมปืน
มีป้อมอยู่ข้างบน เป็นเฮียอะไรฮะ
กำลังไปกำลังไป
ป้อมรวมป้อมรวมป้อมรวม
สวยสวยสวย
เย่เย่เย่
โอ้ยโดดมี snipe มี snipe มี snipe
นี่ตรงกลางตรงกลาง
อนายอีกแล้วเหรอ
รู้วิ่งอย่างเดียวเลยตอนนี้
อุ้ย มีเอ้ยน่าจะฮันโซไม่ใช่ snipe เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้ต่อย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 
ผมไปอ้อมอ้อมดูด
โอ้โอ้โอ้หันไอ้เหี้ยหันขวาโอ้โหวิ่งเดินวิ่งมาตายห่าเลย
หันขวาเลยเหรอ
โอ้ไฮ
เมื่อกี้กดผิด ไม่ได้ตั้งใจจะไฮนูน
ตกใจเลย ผมแบบหึไฮนู้นเลยเหรอ
เฮ้ย
คือความจริงเมื่อกี้จะกิ้งไม่ใช่ยิงอันนี้จันกดไฮนูนเฉย
เรียบร้อย
สวย
Reload อืมอืม
โอเคแม่งเล่นเคาน์เตอร์นี่ว่า
สวย อ้าวตายเอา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 โอ้โหโดนไฮโดนระเบิดแฟลช พ่อมึงเสียชีวิต
อุ้ยอุ้ย
ไฮนูตัวกลางตรงเลยค่ะ
หลบก่อน
อืม
สวยเลย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เราอ้อมไปหา ต่างคนต่างตันกันไอ้สัตว์
ไปครับ
อืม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 
กำลังไปกำลังไป
จังแรดขวา
ได้อันติละ อืมระเบิดเฉียวหน้า
มาขวามามาขวาหมดเลย
อุ้ยอุ้ยตายตายตายโอ้
รำคาญว่ะ
มาขวาครับไปเที่ยวเลยมึงไปเที่ยวเลยมึงไปมึงไปไปเที่ยวพวกมึงเลยมึงไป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 เลย
โหอะไรวะเนี่ยไปหมดเลย
พอ โอ้
อุ้ย
กดผิดอีกแล้ว ไม่เกิดก็กดคิวไม่รู้ทำไม
ตาย reload
เหมือนแอเหมือนเห็นแอสซีมาก็แบบอยากจะกด
อุ้ยเว้ย
โอ้ยคุโรคุโรคุโร โอ้ยเหี้ย
ไฮมูนปะเนี่ย
เป้ถ้าเมื่อกี้พี่เป้ไม่ไอ้นี่นะไม่กลางไม่ไม่ไอ้นี่โล่นะ ไม่วาง
อย่าอย่ามาสตันดูนะ
reload
อู้โอ้
สวัสดี
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
ฮันโซแม่งยิงแม่นว่ะ
คนไปไหนกันหมดอ่ะ
ที่ไหนกันหมดว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Overtime
ฮิวได้สวัสดีเนาะ อืม reload กู reload ได้แป๊บนึง
เย็ด drop the beat
มัน ulti มัน ulti
เฮ้ย มันคือมาโห
โอ้เอ้ยเอ๊
โอ้เอา
โอ้ชนะ
ชนะเฉย
เย้ชนะแล้ว
เกมแรก
อือเอาตายเฉย โหโคตรมั่วเลยอะชนะได้ไงวะ
พลังแห่งผู้สีเฉาอ่ะ
ชู้จี้เฉาอ่ะ
ไอสัตว์กันจะดีใจให้นั่นเรานี่หว่าเห็นชื่อโอ้ย
อ้าว เฮ้ยแล้วมันได้
เห็นหน้าเมื่อกี้ก็นึกว่าตัวเอง
คืออะไร เนี่ยมาเอากูเอากูล่วงไปเลยนะโหกูเสียใจเลย เป๊ะ
แต่ช็อตที่เขาแม่งดึงลงมาเลยอย่างฮา
<laughs>
อ่ะอวยบ้างอวยอวย Uke บ้าง
เอาหาโอเคเอา
ฆ่าไปครึ่งเกมอ่ะ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์อ่ะ
โหดศาสตร์
นักยิง ที เอช โซเยอร์ ที เอช มาก
อ่ะเราได้แบบที่ชนะแล้วนะครับ
ไม่ไม่ได้
แต่ผมไม่ได้กดอัดครับ เย้
ทำไมเป็นคนแบบนี้อะครับ
เราจะ